วิธีการเพิ่มบัญชีเทรดกับทาง Go Markets การเพิ่มบัญชีเทรดจริงหรือว่า Real Account อันดับแรกให้เข้าสู่หน้า Website ของทาง Go Markets จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะล็อกอินเข้าสู่ Client Portal ในหน้าต่างนี้ให้ทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ได้ทำการสมัครเปิดบัญชีกับทาง Go Markets เอาไว้ ถ้าหากว่าลืมรหัสผ่านสามารถกดปุ่มลืมรหัสผ่านสีฟ้าด้านล่างได้เลย เมื่อล็อกอินเข้าสู่ Client Portal เข้ามาแล้ว หน้าต่างทางด้านซ้ายมือ ให้กดปุ่ม Dashboard จากนั้นตรงหมายเลข 6 ให้เลือกระหว่าง MT5 หรือ MT4 ที่ต้องการสมัครเปิดบัญชีเพิ่ม ถ้าหากว่าต้องการเปิดบัญชี MT4 เพิ่มตามตัวอย่าง ก็สามารถกดปุ่ม Add New Account ปุ่มสีเขียวตามหมายเลข 7 ได้เลย จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างเล็กๆ ขึ้นมาตรงหน้าจอให้เลือกนะครับผม ตรงช่องด้านบนหมายเลข 9 ให้เลือกประเภทของบัญชี จะมี Standard Account และ Plus Account ให้เลือก ส่วนช่องด้านล่างให้เลือกสกุลเงินของบัญชีนั้น จากนั้นกดปุ่มสีเขียว Submit ด้านล่าง แล้วเมื่อบัญชีถูกเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับอีเมลในลักษณะเช่นนี้เป็นการคอนเฟิร์มว่าบัญชีเทรดจริงได้ทำการเพิ่มเข้ามาแล้ว ถัดไปจะเป็นวิธีการเพิ่มบัญชีเทรดแบบบัญชีทดลองหรือว่า Demo Account เมื่อล็อกอินเข้ามาสู่หน้า Client Portal แล้ว ทางด้านซ้ายมือตามหมายเลขที่ 13 กด Dashboard จากนั้นในหน้าต่างนี้จะแตกต่างจากการเปิดบัญชีเทรดจริง ให้กดที่ Demo ตามหมายเลขที่ 14 จากนั้นกดปุ่ม Add New Account ปุ่มสีเขียว จะปรากฏหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา ตรงหน้าต่างนี้ให้ทำการเลือกรายละเอียดต่างๆ ตรงด้านบนตามหมายเลขที่ 17 ให้เลือกว่าต้องการเปิดบัญชีเพิ่มเป็น MT4 MT5 หรือ cTrader ในส่วนถัดมาให้เลือกประเภทของบัญชีว่าจะเป็น Standard Account หรือ Plus Account และในส่วนด้านล่างในส่วนสุดท้ายจะเป็นการเลือกสกุลเงินของบัญชี Demo ที่ต้องการที่จะเปิด และในส่วนถัดมาจะเป็นการเลือกเงินทุนว่าบัญชี Demo ที่ต้องการเปิดนั้นจะให้มีเงินทุนกี่ดอลลาร์ และเมื่อทำการเลือกรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้วให้กดปุ่มสีเขียวตามหมายเลขที่ 21 เมื่อบัญชี Demo ได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับอีเมลในลักษณะเช่นนี้